เริ่มสตาร์ทกันใหม่เถอะนะครับว่าเราจะทำยังไงให้เอาแนวยุทธศาสตร์พัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำยังไงเอาจะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวเข้ามาอยู่ในตรงนี้ได้คำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้อยู่หัวไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวทุกเรื่องเรื่องการดำรงชีวิตการครองชีพการครองตนทุกอย่างท่านทรงรับสั่งไว้ครอบคลุมทั้งหมด บางคนไม่เข้าใจหาว่าไปสอนให้ประหยัดประหยัดท่านไม่เคยรับสั่งเรื่องนี้ท่านบอกว่าประหยัดเพียงไม่ใช่เรื่องการให้คนประหยัด ท่านบอกว่ามีพอกินพอใช้ถ้ามีเหลือก็แบ่งปันถ้ามากกว่านั้นก็ขาย แลกเปลี่ยน แล้วก็ลงทุนมันถึงต้องมี เหตุมีผลพอประมาณแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีไงถ้ามันเสี่ยงก็หยุดไว้ก่อน แล้วก็ทำใหม่เมื่อสถานการณ์มันพร้อมเอื้อมหน่อยไม่ใช่กระดันทุลังไปเรื่อยแล้วก็ล้มละลาย ใช่ไหมนะลงทุนมากเกินไปขายไม่ออกมันก็พังทั้งหมดนะครับอันนี้คือเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับง่ายๆต้องมีความรู้และคุณธรรมคุณธรรมคืออะไรคุณธรรมก็ได้แต่ถ้านามธรรมเหรอก็โอเคฟังดูดีนะคุณธรรมเป็นธรรมะมั้ง คุณธรรมคือรู้ว่าอะไรมันดีอะไรมันไม่ดีเนี่ยง่ายๆทุกคนถ้ารู้แค่นี้ถ้าดีก็ทำไม่ดีก็อย่าไปทำ นะและอะไรต่างๆก็ตามที่มันทำแล้วมันเกิด ผลดีต่อสังคมต่อส่วนรวมมันก็จะกลายเป็นจริยธรรมจริยธรรมเช่นเบญจศีลเบญจธรรมทำแล้วคนเป็นคนดีนั่นแหละครับนั่นเอาง่ายๆสองอย่างเนี่ยประเทศไทยเจริญแล้วล่ะ นะมีคุณธรรมและจริยธรรมจริยธรรมเป็นเรื่องขององค์กรคุณธรรมเป็นเรื่องของบุคคลเพราะฉะนั้นท่านต้องสร้างวัฒนธรรมในองค์กรของท่านให้มีเป็นองค์กรที่มีจริยธรรม คือองค์กรที่มีคนดี